เสียงพูดน่าเอ็นดูใครเห็นก็หลง เปิดคำพูดแรกน้องแอบิเกล ลูกสาวชมพู่อารยา นึกไม่ถึงทำอึ้งทั้งบ้าน น่ารักน่าเอ็นดูตั้งแต่เด็กจริงๆค่ะ สำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยา ไฮโซน็อต เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล และสามารถติดตามความน่ารักของน้องได้เรื่อยๆ ผ่านโซเชียลเหล่าพี่ป้าน้าอา ล่าสุด ป้อมวินิจช่างแต่งหน้ามือทอง ได้โพสต์โมเมนต์น่ารัก เมื่อน้องเกลเข็นกระเป๋าขนาดใหญ่มาให้ เมื่อถามว่าไหวไหม น้องเกลตอบเสียงดังฟังชัดว่าไหว โดยป้อมได้โพสต์โมเมนต์นี้ลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอทป้อม อันเดอร์สกอร์วินิจ ท่ามกลางพี่แฟนคลับต่างใจเหลวเลยทีเดียว เมื่อได้ยินเสียงน่ารักน่ารักของน้องเกล ย้อนกลับไปชื่อของแอบิเกลสุดเก๋และน่ารักนั้น แม่ชมได้เผยว่า ชื่อคุณพ่อเป็นคนคิด เราก็งงว่าเขาคิดได้ ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุยกันเราชอบเลย จากข้อมูลพายุแอบิเกล เกิดปี สองพันสิบห้า ซึ่งตรงกับปีที่เราแต่งงานกันด้วย และเป็นชื่อที่อยู่ในหมวดหมู่ของพายุ ที่สำคัญบวกเลขแล้วลงตัวด้วย มันดูลงตัวไปหมด ชื่อเล่นคือน้องเกล แปลว่าลมที่พัดแรง บางตำราก็แปลว่าความสุขของพ่อ ส่วนชื่อภาษาไทยเขียนว่าแอบิเกล สุดท้ายแม่ชมบอกว่าปิดอู่แล้ว พอแล้วค่ะครบแล้ว